ครับ ตัวแรกมาแล้วฮะแต้มแรกครับนะนะ ครับนะนะ ไซส์สวยๆครับ
เอาละ เอาละครับนะนะ นี่ครับ เหยื่อดีตีแล้วนอนนะครับ ฝากนะนะเฝ้าเบ็ดให้ผมด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆนะนะนักตกปลา สวัสดีท่านผู้ชม ที่กำลังชมคลิปอยู่นะครับ วันนี้มาพบกับผมเบียร์ เมียหน่ายฟิชชิ่งนะครับ กับน้าเจ้านะครับ อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาออกหมายดังนะครับคลองขุดใหม่นะครับ ไม่รู้จะไปทันหรือเปล่านะครับ ก็วันนี้เราจะเอาลำบ่มไปถล่มหมายดังนะครับ ถ้าจะ เป็นยังไงก็ติดตามรับชมได้เลยครับ ว่าเราจะแห้วหรือเปล่านะครับ กับหมายดังนะครับ เราพร้อมแล้วครับ ออกเดินทางเลยครับ ไม่ไกลจากบ้านนะครับ ประมาณไม่ถึงสิบโลครับสี่ห้าโลได้อยู่ครับ ก็วันนี้เช่นเคยครับ มากับน้าเจ้าเหมือนเดิมครับ นักกล้องไม่ได้มาครับ ตอนนี้นักกล้องติดติดมากเลยครับ <coughs> ขออภัยครับท่านผู้ชม ตอนนี้นักกล้องติดมากครับ ช่วงนี้เขาติดครับ ก็พร้อมเดินทางครับ ไปแล้วครับ
ครับ ตัวแรกมาแล้วฮะแต้มแรกครับนะนะ โชว์เลยฮะแม่เบียร์
เห็นเต็มปากไม่หมดครับ รถงามเลย ปลานิลแต้มแรกครับ ใส่ดีครับ ปิดหน้าไว้ครับ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ เราต้องปิดหน้าปลาไว้
สวยๆครับสวยๆมาแต่เช้าครับวันนี้
แต้มแรก ครับ ก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีนานะนักตกปลาและ ท่านผู้ชมที่กำลังชมคลิปอยู่นะครับ วันนี้มาพบกับผม เบียร์เมียหน่ายฟิชชิ่งนะครับ วันนี้มากับ น้าเจ้ากับน้ากล้องนะครับ ก็มาตกปลากันที่หมายคลองขุดใหม่นะครับ ก่อนถึงปั๊มสีม่วงนะครับ เออเมื่อสักครู่ ยังไม่เปิดกล้องครับ ยังไม่เปิดรายการนะครับ ก็ได้ปลานิลไซส์ประมาณ สี่ขีดห้าขีดครับ มาหนึ่งตัวนะครับ ก็ เราจะมาลองหมายใหม่นะครับเรามาไม่เคยทันนะครับวันนี้เรามาทันนะครับมาแต่เช้านะครับตื่นเนี่ยตีสี่ครึ่งครับ เหมือนบ้านอยู่ไกลครับที่จริงไม่ไกลนะครับห่างจากนี่ประมาณสี่ห้าโลนะครับ แต่ก็คือว่าเราต้องมาแต่เช้าครับ เห็นนานาเขาบอกว่าปลาช่วงบ่ายมันจะหยุดมันจะไม่ค่อยเข้านะครับเราต้องมาแต่เช้านะครับ ก็วันนี้จะเป็นยังไงก็ มารับชมผลงานเลยครับมารับชมคลิปได้เลยครับ ก่อนอื่นก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะครับ ก็ หมายนี้ไม่แห้วแน่นอนครับเพราะเราได้ตัวมาหนึ่งตัวแล้วครับ ก็ไซส์ดีครับปลานิลครับ เราจะเป็นยังไงนั้นก็ติดตามรับชมต่อเลยครับ เอาเอามากลางเอามากลาง เอาเอาไปโป๊ะ เอ๊ะใครอยู่
นั่นอยู่ไหนวะ
เนี่ย บูมันก็ไปปลดใกล้น้ำพวด เอาละครับนะนะอุ้ยใสดีนะครับนักกล้องนะครับ นักกล้องสมองแตกครับ นี่ครับไซดีครับ มีแต่ปลานิลไซส์ดีนะครับหมายนี้ครับ ห้านิ้วขึ้นเอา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 
ครับนะนะ ไซส์สวยๆ
เอาละครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ไม่มีอาการใดๆนะครับ เอ่อคอยดูครับว่า เราจะมีแต้มอีกหรือเปล่านะครับ ครับตอนนี้ก็เริ่มแล้วครับแดดก็เริ่มมาแล้วครับ ปลาจะเงียบหรือเปล่านะครับ อาจจะเข้าดีก็ได้ครับนะ ก็อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยครับเสียงรถนะครับเพราะ ตกอยู่ข้างถนนนะครับ เป็นถนนเลียบคลองนะครับ ก็ปลาช็อกเกอร์ก็เข้าดีเหมือนกันครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ช่อง Beer Fishing Channel นะครับ ก็ทีมงานเมียหน่ายครับนักกล้องนักเจ้าแล้วก็ผมครับนักเบียร์ครับ เอาละครับนั่นนะ นี่ครับ เหยื่อดีตีแล้วนอนนะครับ ฝากนะนะเฝ้าเบ็ดให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวถ้าได้ผลงานยังไงเราจะมาอัปเดต เรื่อยๆนะครับ ยอดครับ หลุด หลุดคืองานประจำ วัดปากฉีกครับ จังหวะนี้วัดปากฉีกครับ ได้ไม่ได้ก็อีกเรื่อง ก็เมื่อสักครู่ครับ ได้ปลานิลไซเกือบโลนะครับ ท่านผู้ชม สุดยอดมากครับ ดีไม่หลุดนะครับ เหมือนจะหลุดแต่ก็ไม่หลุดนะครับ เต็มปากไหมครับน้ากล้อง
เต็มกะเต็ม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 ปากครับ
เต็มปากครับ เอ่อ ก็แต่ลืมเปิดกล้องเหมือนเดิมครับ ตอนเปิดปลาไม่กินครับ แต่ไอตอนปลากินน่ะ ดันไม่ได้เปิดครับ เดี๋ยวรอชมผลงานทีเดียวเลย ทีมงานนี้ นอนเฝ้าคันอยู่แล้ว
แอดกล้องไว้ครับ
เดี๋ยวจะเป็นยังไงก็ รอชมผลงานทีเดียวแล้วครับ ปลากินจัดครับ
ครับนะนะ กำลังมันครับช่วงนี้ เขาเรียกว่าช่วงอะไรครับ ช่วงโปรโมชั่นนะครับ
เออ ไม่หมดง่ายหรอกเนี่ย โปรรายเดือนอยู่
ช่วงโปรโมชั่นครับช่วงนี้ มันก็จะมันๆหน่อย เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าไหมนะครับ ฮัลโหล
คันแรกคันแรก
ติดแล้วติดแล้วติดแล้ว
ปลาดูด
ปลาในปากกา
อ้าว <laughs> เรียกว่าปลาดูด
ไม่เคยกินด้วยอ่ะปลาเนี่ย น้ำเจียว
เอาเอาขึ้นเอา
เจ้าจับเลย
จับจับจับ
จับเลย
อยู่
เฮ้ยงัดหมุนดิ
อันนี้คือว่าขึ้นวะ
งัดสิ อย่าไปอย่าไปกลัวมันหลุด
เดี๋ยวจัดให้
ตอนนินต่อเลยเว้ย ฮะ ปนินต่อปนิน
โหขาวจ้วเลย
น่าจะใช่นะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ตะเพียน
ใช่ปะ เอาเลย ไปเลยขาไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน
งัดเลย ไม่ใช่แล้ว
ปลาเลยปลายี่สก
ปลาอะไร ลูกยี่สกอะ
เออใช่
ลูกยี่สกพี่
ยี่สก ขอบคุณครับ เก็บไว้เก็บไว้ครับขอบคุณครับเดี๋ยวไงติดต่อไปครับ
ได้เลยครับ
นี่ครับนะนะ กาดำครับไซส์ เท่าขวดน้ำพอดี สวยครับ นี่ครับท่านผู้ชมยี่สกครับ ไซส์แบนครับ เอาแล้วท่านผู้ชม
ว่าจะลงนอนแล้วนะนี่
หลังจากที่แบบเงียบมานานแล้ว
ได้นั่งดูอีกอะ
กลับมาคึกคืนเหมือนเดิมครับ
พันสองป่ะ
เอาละครับ เดี๋ยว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  เฮ้ยคันที่สองมันคือเป็นงึ้งๆท่านวะ
เออ
โอ้ยโมแมนติดไหม
โอ้
อ๋อมัน
ว่าจะเอนตัวนอนอยู่แล้ว
อ๋อท่านผู้ชมมันติดไหมนะครับ ก็มันก็คึกคืนกลับมาแล้วครับดึงความคึกคืนกลับมาครับ
ทำแบบนี้นี่นี่ยัง
นี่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 
เนี่ยแม่
นะครับใช่ยกเกอร์ไหมครับ ไปแล้วไปแล้ว
ดึงกันมาได้เลยเนี่ย
เออ
ไหนไหนกันเนี่ยวะ
นี่ละเนี่ยมาถึงนี่แล้วเนี่ย ดึงไปพ้นดึงออกพ้น เฮ้ยดึงกลับมาดึงกลับมา มันพันเรามันพันเราเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเอาตัวสองออก
ไอ้โมแมนโมแมนโมแมนจ็อกเกอร์ โมแมนโมแมน เขียนไงวะ
โอ้โห
หางไหนกันแน่น่ะ เอาละคุณผู้ชมตอนนี้กำลังฟ้อนครับ
เฮ้ยลุดลุด
โอ้ยโอ้ย
โอ้แต่ใหญ่เติบด้วยเนี่ย
ครับ นะ
โอ้
ของแท้ โคตรเท่ เอาปวด
จากที่ผมมีโขบแล้วนะครับมันไม่ใช่ช็อกเกอร์ครับ ยังอีก
เอาเอา เอา
อยู่ปะ อยู่ดิทั้งสอง ฝายัง
ตะเพียนน้อย
พลาดแล้วท่านผู้ชม อันนั้นเนี่ย อันนี้ ปาก อยู่บัวมีเครดิตอยู่เราครั้งนึง เหตุการณ์ไม่คาดฝันนะครับแต่ตอนนี้น่าจะไปฝันแล้วครับ แต่ตอนนี้น่าจะฝันแล้วครับ เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น นะครับนะนะ ก็ยัง กินเรื่อยๆครับ แต่ไม่ได้ถ่ายไว้นะครับพอดีกล้อง มันแบตหมดนะครับ ก็
ใช้โทรศัพท์แทน
อืมเลยใช้โทรศัพท์ถ่ายครับ ก็กล้องโทรศัพท์นั่นนะครับ ก็ก็เข้าเรื่อยๆครับ อุ้ย โมเมนต์ช็อกเกอร์นะเห็นหางนี่ สวายครับสวายขึ้นครับ ก็ไม่ได้ใช้ มือถือไม่เห็นไม่ได้ถ่ายไว้นะครับ ก็ปลาเข้าเรื่อยๆครับก็รอดูผลงานตอนกลับนะครับ เลยไม่ได้เห็นช็อตสวยๆครับปลาเข้าโอ้โหแบบเข้าจัดเลยครับ จะกลับแล้วครับตอนแรกครับเลยเพิ่มเหยื่อเข้าไปอีกครับ เหยื่อที่ใช้ก็เป็นรำบ่มเหมือนเดิมครับไม่แน่พรุ่งนี้อาจจะได้มาซ้ำอีกนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ
จบบ่อย
ขอบคุณครับ ครับเดี๋ยวมาชมผลงานกันได้เลยครับวันนี้ครับ ครับผลงานครับวันนี้ โอ้โหสุดยอดมากครับ นี่ครับเอาขึ้นจากน้ำก่อน
คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้
เฮ้ย
ขึ้นมันน่าเชื่อแล้ว
ช่างช่างแทบแตกครับ นางฟ้าสวยๆครับ
ก็เป็นผลงานครับวันนี้ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ Beer Fishing Channel นะครับ
ครับ สำหรับวันนี้นะครับ นางฟ้าไซส์สวยๆครับ
ครับรำบ่มครับ สูตรรำบ่มสองสูตรครับ
เหยื่อสูตรเด็ดเรานะฮะ
นะครับผลงานวันนี้ก็เป็นหน้าที่พึงพึงพอใจนะครับสุดยอดมากครับ ไม่เคยได้อะไรขนาดนี้ครับจากหมายธรรมชาตินะ <laughs> บอกเลยนะครับ
ดูดูหมายครับ หมายของเรา
ไปครับโอเคครับ